เฮ้ย เฮ้ยเอา
โอ้ยจับดิโอ้โหลูกพี่โอ้โห
โอ้ย
ลูกพี่ไม่วิทย์ไม่วัดเลยอ่ะโอ้โห
โอ้ยตายแล้ว
อยู่ใกล้ๆกันเฮ้ยได้อยู่ได้จับได้อันนี้สวย คางดำ
คางดำหรืออะไร อ๋อคางดำ
โอ
โอ้ยดึง้คันทั้งหัวทิ่มเลย เอาไอหมอคางดำนะฮะ
ใหญ่ด้วย
ไม่ดำพี่คางไม่ดำหูดำ
หูดำอ๋อคางหูดำ
หูดำ อ่ะ นี่นะครับเมื่อกี้ดึงโอ้โหนี่หมอคางดำของแท้อะใครอยากรู้หมอคางดำเป็นยังไงอ่ะเนี่ยคางดำ
ใหญ่จริงครับลงทะเลแล้ว
เนี่ยคางดำครับลงทะเลนะครับ โอ้ตายตายตาย
แล้วอยู่กันสองคนไม่วัดด้วยนะโอ้โห
ไม่วัดเลย ดึงกันซะหัวทิ่มเลยเมื่อกี้โอ้ตายแล้ว นี่ก็ปลานิล
เออผมมองไปก่อน